สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรถ Hilux Revo Prerunner สี่ประตูค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นมิดค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ในเกรดรุ่นของ Toyota สี่ประตู Prerunner นะคะ ด้านหน้าของรถยนต์คันนี้ค่ะ คันนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ให้แสงสว่างแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างชัดเจนอลังการสวยงามค่ะ เวลาสวนกับรถยนต์คันนี้นะคะ มีสะดุ้งแน่นอน มีแสบตาแน่นอนค่ะ คันนี้ไม่แต่งอะไรให้บ้าง คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง ยี่สิบ กว่ารายการเยอะมากๆเลย เรามาดูอันแรกเลยที่สะดุดตาท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ อันนี้อันนี้นะคะเป็น ตกแต่งกระจังหน้านะคะ เป็นของศูนย์ TOYOTA แท้เลยค่ะ เป็นชิ้นโครเมียมแบบนี้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ Hilux เพิ่มแบบนี้ค่ะ รถยนต์ทำให้หน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ที่โหดๆหล่อๆแบบนี้ก็คือ การกระแทกด้านหน้าของ TOYOTA ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาฮิตใส่กันมากเลย เพราะว่ารถยนต์ตัวสูงนะคะอาจจะไปโดนอุปสรรคอะไรที่เป็นการกระแทกให้รถยนต์เสียหายนะคะ ติดการกระแทกแบบนี้ไปทั้งสวยแล้วก็เท่เลยค่ะ เป็นของ TOYOTA อีกเหมือนกันชิ้นนี้เนี่ยเบาๆคือประมาณ แปดพัน นะคะ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน ค่ะ แค่สองชิ้นก็ใหญ่โตแล้วค่ะ มาดูด้านขวามาดูด้านซ้ายมือของรถยนต์ค่ะลงไปไม่ถึงไหนเลยมีของใหม่ของศูนย์อีกแล้วค่ะ เป็นตกแต่งค่ะ เป็นครอบไฟตัดหมอกโครเมียมนะคะ ซึ่งใส่แล้วรถคันนี้ดูหล่อดูเต็มมากเลย ขยับไปอีกนิดนึงค่ะ ตามด้วยซุ้มล้อของ TOYOTA นะคะ คันนี้เป็นของ TOYOTA แท้เลย เราดูจากวัสดุ พี พี วี ที่แข็งแรงมากนะคะ แล้วแถมยังเลือกเล่นสีได้ด้วยนะคะ สีที่เราเลือกเล่นคันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ เพียงแค่แกะสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ สีแดงก็จะสวยงามเลยค่ะ ด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะรีโวค่ะ ที่เราดีไซน์แล้วก็ออกแบบเองนะคะ สั่งมาติดตั้งให้กับลูกค้าคันนี้ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์สี grey ค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยกับสติกเกอร์รีโวเท่ๆสีขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีตัดแดงด้วยมีโลโก้ TOYOTA ด้วยค่ะ ยังไปไหนไม่ถึงไหนเลยค่ะ มีชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ เป็นกันกระแทกประตูนะคะกันกระแทกประตูเนี่ยก็มีให้ทั้งสี่บานนะคะสี่ประตูเลย มันเป็นวัสดุพลาสติกอย่างดีนะคะ ที่นูนขึ้นมาค่ะ แถมยังมีสัญลักษณ์มีสีนะคะ เดินเส้นสายสีแดงแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ของ TOYOTA แท้นะคะ ชิ้นนี้ก็ครึ่งหมื่นเหมือนกันค่ะ คือคันนี้ของแต่งอย่างเดียวก็หลายหมื่นมากเลยนะคะ ติดให้ทั้งสี่บานเลยค่ะ เรามาดูค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ขึ้นมาค่ะ ของแต่งชิ้นใหญ่อีกแล้วเหมือนกันค่ะ คือมือจับแบบสปอร์ตนะคะ มือจับแบบนี้ค่ะ เป็นของ TOYOTA นะคะ ด้านในเป็นโครเมียมและด้านรอบข้างนะคะ ก็เป็นวัสดุอย่างดีมากๆทำให้มือเปิดประตูเนี่ยแค่นี้ก็ดูแพงแล้วค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นของ TOYOTA แท้นะคะ แค่ตัวมือเปิดประตูเนี่ยเจอมูลค่าเกือบ สามพัน บาทนะคะ กันสาดข้างค่ะ กันสาดข้างรถยนต์คันนี้ก็เป็นกันสาดข้างของแท้อีกแล้วค่ะ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งเนี่ย หลายหมื่นมากเลยนะคะ ให้ดู รอบๆของรถยนต์คันนี้ค่ะ ถัดเข้ามาที่ตกแต่งฝาถังน้ำมันนะคะเป็นสัญลักษณ์ Hilux ค่ะของศูนย์อีกเหมือนกันค่ะเท่แบบนี้เลยรับกับตัวรถนะคะชุดแต่งเข้ากันหมดเลยค่ะคันนี้แบบเต็มๆเลยมาดูด้านหลังของรถยนต์คันนี้ค่ะด้านหลังของรถยนต์คันนี้ไม่เบานะคะมีอีกค่ะมีสติกเกอร์เข้าชุดกับด้านหน้านะคะติดตั้งค่ะตำแหน่งคือเป๊ะมากเลยตำแหน่งของด้านข้างนะคะลายโคลนนะคะติดกับสัญลักษณ์ TOYOTA แบบนี้เลยค่ะเนียนพอดีเป๊ะเลยด้านล่างนะคะแล้วก็มาเว้าสัญลักษณ์รีโวตรงนี้อีกค่ะให้สวยคันนี้ค่ะก็ไม่เคยไม่แถมนะคะ ผ่อนแรงปิดฝาท้ายค่ะให้กับลูกค้าผู้ใช้งานน่ะนอกจากคันนี้จะหล่อลุยแล้วเนี่ยก็ยังอำนวยความสะดวกได้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะถ้าด้านบนมีคนเห็นมีคนตาดีเห็นเราจะสังเกตเห็นราวหลังคาใช่ไหมคะคันนี้ค่ะก็ติดตั้งราวหลังคาค่ะเหมือนเดิมนะคะก็ยังเป็นของ TOYOTA แท้เหมือนเดิมค่ะรอบคันค่ะฝั่งนี้เนี่ยแสงน้อยนิดนึงค่ะแต่ว่าจะเนียนตาไปเลยค่ะถามว่าสติกเกอร์อันนี้ดูดูเลอะไหมสำหรับเมย์เมย์ชอบเลยค่ะเมย์รู้สึกว่าสติกเกอร์อันนี้นะคะเหมาะกับรถยนต์คือพอดีพอดีค่ะยังเห็นตัว body รถยนต์นะคะยังเห็นอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็เห็นสติกเกอร์อย่างสวยงามด้วยค่ะ แบบนี้นะคะมาซื้อกับเมย์ค่ะเมย์จัดให้แบบนี้เลยค่ะรถของคุณนะคะจะเป็นรถคันเดียวที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยเลยค่ะเพราะว่าคันนี้นะคะแต่งครบถ้วนมากๆเลยเมย์ด้านในที่ยังไม่ได้ไปเปิดดูนะคะก็จะมีเบาะหนังค่ะเบาะดำด้ายแดงก็จะเป็น signature ของเมย์อยู่แล้วที่ให้งานคุณภาพสูงนะคะคุณภาพดีค่ะส่วนด้านหน้านะคะเมย์ก็ติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะคันนี้จบหล่อๆแบบนี้เลยค่ะติดตั้งของแท้จาก TOYOTA นะคะแล้วก็ติดตั้งจากโชว์รูมค่ะไม่ได้นำรถของท่านออกไปจากนอกบริเวณโชว์รูมเลยนะคะลูกค้ารถยนต์คันนี้ลูกค้ารับรถแค่หนึ่งกิโลเองค่ะคือรถยนต์วิ่งอยู่แค่ภายในโชว์รูมนะคะเราติดตั้งของแท้ค่ะของรับประกันของ TOYOTA นะคะเรานะคะมีส่วนลดของแถมค่ะแล้วก็ ของทุกอย่างลงสะดวกนะคะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้เลยไม่เหมือนใครแบบนี้นะคะอยากให้มาซื้อกับเมย์ได้เลยค่ะขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรเมย์ค่ะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้านะคะแล้วมีอีกท่านหนึ่งค่ะที่เป็นคนรายละเอียด detail แต่งรถคันนี้เลยคือคุณแหม่มนะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า เก้า เก้าค่ะถ้าใครสนใจแบบนี้นะคะสามารถติดต่อเมย์ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ